สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Boy Excavator นะฮะ ในคลิปนี้นะครับ ผมพา เอฟ ซี นะครับมารับชมงานปิดปากสระนะครับ ใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ปลูกลำไย อยู่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ อยู่ภายในเก๋งเจ้า CAT สามสองสาม GC New Logo นะครับ เป็นช่องใหม่นะทุกคน ฝากติดตามช่องใหม่ให้พี่ด้วยนะครับพอดีเสียงให้หายแล้วไม่ค่อยสบายนะปวดหัวตึ๊บเลยเนี่ยทำงานแบบปวดหัวไปเลยเนี่ย มันช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ได้ยินข่าวว่าโควิดระเบิดอีกแล้ว ไม่รู้โควิดสายพันธุ์อะไรกันไม่รู้นะ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็พามารับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นสระเล็กๆนะครับ ขยายสระเล็กๆ ไม่ใหญ่นะฮะทุกคน ความลึกก็แถวนี้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนแถวจันทร์นะครับ เพราะว่าเออแถวนี้มันเป็นหินนะทุกคนนะ ขุดไปนะประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ ประมาณลูกนี้ประมาณแปดเก้าเมตรมั้งครับ ก็หินแล้วนะฮะ หินก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ หินบางพื้นที่ก็แข็ง บางพื้นที่ก็นิ่ม นิ่มก็หมายความว่ามันไม่นิ่มแบบเหมือนดินหรอก คือมันพอขุดได้อะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาการขุดหน่อยนะ มันต้องใช้เวลาในการขุดหน่อย การเคลียร์ การเกา การแงะเงี้ยนะฮะ <coughs> นะครับ ก็หลายๆคนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามเยอะเลยว่าพี่ ถ้าเจองานขุดสระดีๆ หรือว่างานขุดสระใหม่ๆเนี่ยพี่ก็พยายามถ่ายให้มัน ทุกช็อตทุกมุมหน่อยนะครับ เพราะว่าบางคนเขากำลัง หัดนะครับ ผมเชื่อนะครับผม ผมเชื่อว่าบางคนกำลังเป็น บางคนกำลังหัดอยู่เนี่ย อาจจะอยากหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ เอาไปพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยนะ ก็ก็ถือว่าเป็นผมเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ อีกหนึ่งช่องที่พูดเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ อาจจะ ถ่ายแต่รถนะครับ แต่ว่าไม่เคยพูดเกี่ยวกับงานนะครับ แต่ถามว่าผมบางทีผมก็เหนื่อยนะ บางทีผมพูดไปบางทีก็บางคนก็หาว่าผมพูดเยอะไป บางคนก็หาว่าผมอวดเก่งนะครับ บางคนก็ว่าหาว่าผม ทำยังไม่ดีเท่าไหร่แต่เสือกมาพูดอะไรเงี้ย คือบางทีผมก็ท้อนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง มันเป็นความจริง ผมแค่อยากเอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ เอาไป พัฒนานะฮะสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไม่เป็นนะครับ แต่บางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจผม บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามเนี่ย ก็เข้ามาด่าผมอย่างงู้นอย่างงี้ว่าผมอย่างงี้นะ อืม แต่ผมก็ไม่โกรธนะ เมื่อก่อนผมโกรธนะครับ แต่หลังๆผมไม่โกรธเพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ คือ คนหนึ่งคนเนี่ยผมแค่คนเดียวเนี่ยผมไม่สามารถทำมาให้ถูกใจเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้หรอกใช่ไหมอืม ทุกคนก็คิดไม่เหมือนกันทุกคนก็อาจจะเพิ่งรู้จักผมเนี่ยก็อาจจะตีค่าผมไปแบบอีกอีกเรื่องนึง อาจ หมั่นไส้หรือว่าอาจไม่ชอบผมแต่บางคนเขา อ่าติดตามผมมานานเขารู้ว่าผมเป็นยังไงแบบไหนเงี้ยอืม เขาอาจจะอ่าไม่ไม่เกี่ยวตรงนี้ไม่ไม่เกลียดผม แต่ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่ ถึงแม้ไม่ชอบผมถึงแม้ว่าเกลียดผมแต่ผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่โกรธ พวกท่านนะครับ <coughs> อย่างน้อยผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอใหม่นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ